มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งครับจากจังหวัดพังงาขี่รถมอเตอร์ไซค์เล่นกันมาจนมาถึงจังหวัดภูเก็ต แล้วพวกเขานั้นขึ้นไปบนจุดชมวิวแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต แล้วปรากฏว่าพวกเขาเนี่ย ไปพบเจอกับดวงวิญญาณปริศนาครับ คุณกำลังรับฟังเรื่องราวสยองขวัญ สนับสนุนโดยกองสลากพัด ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพัดโอนไวจ่ายเต็ม สวัสดีครับทุกคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับหนึ่ง หนึ่ง แอล ซี เรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยว่าเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านครับที่ได้ส่งเข้ามาบอกว่า มีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่กลุ่มเขากับเพื่อนๆเนี่ยพากันขี่มอเตอร์ไซค์ครับจากจังหวัดพังงา มุ่งตรงมาที่จังหวัดภูเก็ต แล้วไปอยู่ที่จุดจุดหนึ่งนั่นก็คือจุดชมวิวแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตนั้นซึ่งการมาในครั้งนี้ครับเป็นการมาในช่วงเวลากลางคืน ต้องบอกเลยครับว่าจุดชมวิวแห่งนี้เนี่ยถ้าใครได้ลองขึ้นไปตอนกลางคืนจะรู้เลยครับ ว่ามันน่ากลัวขนาดไหน ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวต่อไปนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ โดยเรื่องราวในวันนี้ครับที่ส่งเข้ามาเนี่ยเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่ง ผมขอใช้นามสมมติว่าคุณรอนก็แล้วกัน คุณรอนเนี่ยบอกว่าต้องพาทุกคนครับย้อนกลับไปน่าจะประมาณ ห้าถึงหก ปีที่แล้ว เขาเองเนี่ยเป็นคนจังหวัดพังงาครับ ได้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับกลุ่มเพื่อนเนี่ยเป็นการขี่มอเตอร์ไซค์ไปในตอนกลางคืนครับ เรียกได้ว่าขี่ไปในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นกลุ่มเป็นก๊วนใหญ่เลยตอนนั้นพวกเขาขี่กันมาจากพังงาเนี่ยตั้งแต่ประมาณสองทุ่ม มาถึงตอนภูเก็ตเนี่ยน่าจะประมาณสามทุ่มนิดๆแล้วครับตอนที่พากันขี่มอเตอร์ไซค์มานี้เนี่ยก็เลือกถนนสายเส้นหลังภูเก็ตครับ ช่วงนั้นเนี่ยยังเป็นเด็กแว้นอยู่ก็รวมกลุ่มมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละครับขับกันมา ขี่กันไปทั่วเมืองภูเก็ตครับจนลืมเวลาตอนนั้นน่าจะประมาณตีหนึ่งกว่าๆเกือบตีสองแล้ว พวกเขาเนี่ยง่วงนอนกันครับแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปนอนที่ไหนตอนนั้นเนี่ยขี่มาก็มีเงินติดตัวกันน้อยมากครับเพื่อนแต่ละคนเนี่ยก็บางคนก็ไม่ได้หยิบเงินมาด้วยซ้ำไป ขี่กันมาเป็นกลุ่มใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเปิดโรงแรมนอนเนี่ยมันก็ต้องเปิดหลายห้องพอสมควรครับตอนนั้นเนี่ยก็คุยกันว่า เราจะไปนอนที่ไหนกันดีที่มันไม่ต้องเสียเงิน เพื่อนเนี่ยก็นึกขึ้นได้ครับว่าเออ งั้นเราไปนอนจุดชมวิวกันไหมบนภูเก็ตเนี่ยบนเขาลูกหนึ่งมันจะมีจุดชมวิวอยู่เราไปนอนเล่นกันสักงีบก็ได้ไม่ต้องถึงขั้นหลับสบายอะไรหรอกเดี๋ยวเช้ามาเราก็ขี่รถเนี่ยกลับไป ดูเวลาตอนนี้มันก็ประมาณตีหนึ่งตีสองแล้วครับนอนอีกแป๊บเดียวก็เช้าแล้วเพื่อนทุกคนเนี่ยก็ตกลงกันครับว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรา ขึ้นไปยังจุดชมวิวแห่งนี้กันดีกว่า ตอนนั้นเนี่ยก็พากันขี่รถขึ้นไปครับขี่ขึ้นไปบนจุดชมวิวแห่งนี้เวลาน่าจะประมาณตีสองนิดๆต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าจุดชมวิวแห่งนี้เนี่ย พอตกกลางคืนแล้ว หนทางเนี่ยมันก็เริ่มมืดครับมันน่ากลัว ตรงนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเปลี่ยวนิดนึงนะครับ กลางค่ำกลางคืนเนี่ยไม่ค่อยแนะนำให้ขี่ขึ้นไป เพราะว่าข้างบนเนี่ยมันอันตรายครับ พวกเขาเนี่ยก็พากันขี่ขึ้นไปโดยที่ไม่มีใครรู้หรอกครับว่าข้างบนเนี่ยจะเจอกับอะไร ตอนที่ขี่ไปเนี่ยหนทางทุกอย่างเนี่ยคือมืดสนิทครับเขาเนี่ยปิดไฟทุกดวงบนจุดชมวิวนั้นไปแล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยทุกคนตอนนั้นก็พากันเดินหาจุดที่ว่าพอจะนอนงีบกันได้ ก็พากันเดินไปยังจุดจุดหนึ่งครับตรงนั้นเนี่ยมันจะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วมันก็มีโดมใหญ่ๆตั้งอยู่ โดยความที่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็ง่วงกันครับก็พากันนอนงีบเล่นกันอยู่แถวๆนั้นแหละแต่ตัวของคุณรอนนี่เองครับ แกก็เดินเล่นอยู่บนตรงจุดชมวิวนั้น เดินไปเดินมาอยู่งั้นครับชมวิวเมืองภูเก็ตยามค่ำคืนหลังจากนั้นเนี่ยหันกลับมาก็เห็นว่าเพื่อนครับนอนอยู่ตรงโดมตรงนั้น ทุกคนเนี่ยก็นอนกันอยู่ด้วยความที่ว่ามีสัมภาระอะไรต่างๆที่ขนกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเป้หมวกกันน็อกอะไรเนี่ยก็ตั้งเอาไว้ข้างๆนั้นกัน ตัวของเขาเองเนี่ยก็เริ่มง่วงก็เลยเดินกลับมาอย่างจุดที่เพื่อนๆเนี่ยนอนกัน เขาแล้วก็เพื่อนๆเนี่ย นอนกันอยู่จุดนั้นครับ แต่ในระหว่างที่เขานอนเนี่ย เขานั้นนอนไม่ค่อยหลับครับ เขาจำได้ว่ามันมีเพื่อนคนหนึ่งครับ พูดขึ้นมาว่าเฮ้อตีสามปลุกกันนะ ซึ่งคำนี้เป็นภาษาใต้ครับจะหมายความว่าถ้าตีสามเนี่ยปลุกด้วยนะอะไรประมาณนี้ โดยความที่ว่าเพื่อนเอ่ยออกไปอย่างนั้นเนี่ย โดยที่มันไม่ได้พูดชื่อใครเลยครับ มันไม่ได้บอกให้เขาหรือเพื่อนคนอื่นที่มาด้วยกันเนี่ยปลุกจู่ๆมันก็พูดลอยๆขึ้นมาครับว่าเออตีสามปลุกด้วยนะ ด้วยความที่ว่าตอนที่เขานอนอยู่เนี่ยครับเขาก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยพูดกับใครก็พากันหลับไปได้งีบหนึ่ง อยู่ดีๆครับตัวของเขา ก็สะดุ้งตื่นขึ้นมา เพราะว่าไอ้เพื่อนที่นอนอยู่ข้างๆกันนี้ครับ มันพากันลุกวิ่งขนข้าวขนของหนีออกกันหมดเลยเหลือเพียงเขาอยู่แค่คนเดียวครับด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยงัวเงียมากเพิ่งจะหลับไปได้แค่นิดเดียว ตอนแรกนึกว่าพวกมันเนี่ยแกล้ง ก็เลยลุกขึ้นครับแล้วก็วิ่งตามพวกมันไปจะไปถามว่ามันวิ่งหาอะไรกันวะ ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่าพอวิ่งตามเพื่อนไป เขาเนี่ยโมโหมากครับเขาเนี่ยก็ด่าเพื่อนใส่คำหยาบแบบเต็มที่เลยว่า แหมมึงจะวิ่งหนีอะไรกันวะกูนอนอยู่คนเดียวเนี่ยมึงปล่อยกูนอนคนเดียวได้ยังไง แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยตอนที่ด่าเพื่อนไป สีหน้าของเพื่อนทุกคนครับ ดูซีด สีหน้าทุกคนเนี่ยดูไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่ครับ ดูแบบว่าเครียดๆทุกคนเนี่ยหน้าซีดกันหมดเลย ตอนนั้นที่เขากำลังด่าเพื่อนอยู่นี่ครับมันก็มีเพื่อนคนหนึ่งครับสวนขึ้นมาครับว่า เมื่อกี้บังไม่ได้ยินเหรอ เขาเองเนี่ยก็ถามครับว่าได้ยินอะไรวะได้ยินอะไรไม่ได้ยินอะไรเลยมึงหนีกันทำไมวะเนี่ย ถามไปด้วยความโมโหครับกับสิ่งที่เพื่อนแกล้งเขากลางค่ำกลางคืนแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะมาแกล้งอะไรกันอีกอย่างตรงนี้มันก็มืดสนิททำไมต้องมาเล่นแกล้งทิ้งเอาไว้คนเดียวด้วย เพื่อนก็บอกว่าบังไม่ได้ยินจริงๆหรอเสียงเหมือนมีคนเอาอะไรไม่รู้มาเคาะราวเหล็กดังแก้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 ง ตรงนั้นเนี่ยมันจะมีราวเหล็กครับเขากั้นไม่ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยตก เสียงเสียงนี้ที่พวกเขาได้ยินคือมีคนเนี่ยเอาไม้นะครับค่อยๆลูดราวเหล็กทีละท่อนดังแต้งแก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 ้ง ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆทีละก้านทีละก้าน ตอนแรกเนี่ยเพื่อนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยคิดว่าอาจจะมีคนใดคนหนึ่งในกลุ่มครับแกล้งกันแต่ปรากฏว่าตอนที่ได้ยินเนี่ยทุกคนพากันตื่นมาแล้วก็มองหน้ามองตากัน ยังอยู่กันครบแต่เสียงที่ได้ยินเนี่ย มันดังไกลมาก พอเขาได้ยินเช่นนั้นก็พากันลุกหนีกันหมดสิครับตอนนั้นทุกคนเนี่ยก็กลัวกันหมดครับก็พาวิ่งหนีออกมา หลังจากที่เขาได้ฟังเพื่อนเล่าให้ฟังแบบนี้ครับตอนนั้นก็ขนลุกเหมือนกันครับเพราะว่าไอ้เสียงราวเหล็กที่เคาะดังแก้งแก้งแก้งที่เขาได้ยินเนี่ยตัวของเขาเองก็ได้ยินครับแต่คิดว่าเพื่อนแกล้งก็เลยทำเป็นไม่ได้สนใจ พอรู้ว่าไอ้เสียงที่ได้ยินนั้นเพื่อนไม่ได้แกล้งเนี่ยก็ขนลุกเหมือนกัน ทุกคนก็พากันบอกว่าเฮ้ยเรากลับกันดีกว่าขี่กลับพังงาตอนนี้ยังทันนะดีกว่ามานอนอยู่ตรงนี้ แต่ด้วยความที่ว่าเพื่อนทุกคนครับตอนที่วิ่งออกมาเนี่ยมันเก็บกระเป๋าเก็บหมวกกันน็อกออกมากันหมดแล้วแต่คุณรอนเนี่ยยังลืมหมวกกันน็อกไว้ตรงนั้นครับกับรองเท้าอีกข้างหนึ่งรวมถึงกุญแจมอเตอร์ไซค์ด้วย ด้วยความที่ว่าเขาเองเนี่ยต้องกลับไปหยิบครับ แต่ก็กล้าๆกลัวๆตอนนั้นเนี่ยไม่มีใครเดินตามเขาไปเลยเพื่อนทุกคนไม่กล้าเดินกลับไปครับ แต่เขานั้นต้องจำใจเดินกลับไปคนเดียวด้วยความที่ว่าลืมของเอาไว้นั่นแหละ ตอนที่เดินกลับไปครับก็ท่องบทสวดอิสลามไปด้วยหลังจากนั้นก็เดินกั้นใจค่อยๆเดินไปหยิบของของตัวเองออกมาตอนที่เริ่มท่องบทสวดนี้ครับ เขาบอกว่ามันมีแมวตัวดำเนี่ย โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้ ทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยตรงนี้ไม่น่าจะเห็นแมวสักตัวเลย หลังจากที่เดินมาเรื่อยๆแล้วก็ท่องบทสวดมาตลอดนี้ พอหยิบของเสร็จ หันมาไอ้แมวดำที่เขาเห็นเนี่ย มันหายไปแล้ว มันหายไปตอนไหนก็ไม่รู้หลังจากหยิบของอะไรได้ครับรีบคว้ากุญแจสตาร์ทรถพากันขี่ลงมาจากจุดชมวิวนั้นโดยทันที พอมาถึงปากทางครับใกล้จะถึงตัวเมืองแล้วกดโทรศัพท์ดูตอนนั้นเนี่ยเป็นเวลาตีสามสิบเจ็ดนาที มันยิ่งทำให้เขานั้นขนลุกครับ ย้อนนึกถึงคำพูดของคนหนึ่งในกลุ่มที่มันพูดขึ้นมาก่อนที่ว่าจะงีบหลับไป ที่มันพูดว่าตีสามปลุกกันนะ ตัวที่มันไม่ได้เอ่ยชื่อใครครับก็เลยทำให้เขาได้รู้ครับว่า สิ่งที่เพื่อนพูดเนี่ย มันน่าจะมีวิญญาณบางตัวที่อยู่บนนั้นเนี่ย ต้องการที่จะปลุกเพื่อนเขา เพราะว่าตอนที่เพื่อนพูดออกไปเนี่ยพูดลอยๆครับไม่ได้เจาะจงให้เพื่อนคนใดคนหนึ่งมาปลุก พอเขาดูเวลาเช่นนั้นเนี่ยก็ขนลุกหนักกว่าเดิมอีกครับไม่คิดว่าสิ่งที่เพื่อนพูดเนี่ยจะโดนปลุกจากวิญญาณบนจุดชมวิวนั้น พอหลังจากที่กลับมาถึงบ้านกันครับขี่กันมาตลอดทางเนี่ยโอ้โหเหนื่อยกันมากเพลียก็เพลียแต่ก็ต้องลากสังขารกลับมากันจนถึงพังงา พอมาถึงครับทุกคนก็ต่างพากันแยกย้ายเข้าที่หลับที่นอนบ้านใครบ้านมัน หลังจากที่เขาเองเนี่ยมาถึงบ้านปุ๊บก็รีบอาบน้ำอาบท่าเลยครับอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวที่จะเข้านอนบนเตียงนุ่มๆที่อยู่ที่บ้านของเขา ดูเวลาตอนนี้เนี่ยก็เกือบจะสว่างแล้ว ในระหว่างที่นอนไปนี้ครับเขาก็รู้สึกแปลกๆอยู่เหมือนกันเพราะว่าในค่ำคืนนี้มันก็มีบางสิ่งบางอย่างทำให้เขานั้นคิด คิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นครับไอ้ที่ว่ามีเสียงคนเคาะก้องก้องก้องอะไรบนที่ว่าบนจุดชมวิวตรงนั้นรวมถึงแมวดำที่เขาเจอก่อนที่จะหยิบของแล้วก็หายไป เขาคุ้นคิดอยู่นานครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรว่าหรือว่าข้างบนนั้นเนี่ย มันเคยมีการเสียชีวิตของใครบางคนอยู่ ด้วยความที่ว่าสงสัยแล้วก็อยากจะรู้ครับทำยังไงก็นอนไม่หลับครับคือสมองเนี่ยมันยังคงคุ้นคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อสักครู่นี้ที่ว่ามีเพื่อนคนหนึ่งบอกว่าได้ยินเสียงคนเอาไม้เนี่ยเคาะกับรั้วราวเหล็ก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องที่ว่าพบเจอแมวดำตอนที่ไปหยิบกุญแจ แล้วจู่ๆแมวดำตัวนั้นเนี่ยมันก็หายไป เขายังคงคุ้นคิดอยู่ครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นบนนั้นเนี่ย มันน่าจะมีเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับสิ่งที่มองไม่เห็นอยู่ข้างบนนั้นหรือเปล่าหรือบางทีมันอาจจะมีการเสียชีวิตของใครบางคนแล้วดวงวิญญาณเขาเนี่ยไม่ยังไม่ไปผุดไปเกิดจนได้ออกมาหลอกหลอนพวกเขา เขาเองเนี่ยก็คิดนอนคิดไปคิดมาจนนอนไม่หลับครับ ตัดสินใจว่าเฮ้อไม่นอนละเลยคว้าโทรศัพท์ขึ้นมาครับค้นหาข่าวใน Google แล้วก็ใน YouTube ดู ปรากฏว่ามันมีข่าวครับ มันมีข่าวข่าวหนึ่งวันที่ออกข่าวเนี่ยเขาลองนับย้อนหลังไปดูครับจากวันที่เขาพบเจอย้อนกลับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวันที่เกิดเหตุในข่าวที่เขาเพิ่งจะอ่านเนี่ย มันครบหนึ่งร้อยวันพอดีเลยครับ พอรู้เช่นนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกกลัวมากครับรู้สึกขนลุกขึ้นมาเลยทันทีทั้งๆที่ตอนอยู่ตรงนั้นเนี่ยไม่ได้เห็นหรอกนะครับว่ามีดวงวิญญาณเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือเป็นเด็ก รู้เพียงแค่ว่ามันมีเสียงเคาะก๊อกแก๊กแก๊กนี่แหละที่มันมารบกวนจนเพื่อนเนี่ยทุกคนต้องตื่นหลังจากพอได้รู้ข่าวครับรู้แค่ว่าตรงนั้นเนี่ยมันมีคนเสียชีวิตก็ปิดข่าวแล้วก็รีบนอนหลับต่อทันที เช้ามาครับ พอเช้ามาครับก็มาเจอกับเพื่อนๆกลุ่มเดิม เพื่อนคนที่ไปด้วยกันนะครับหนึ่งในนั้นเนี่ยมันเล่าให้ฟังครับว่า ตอนก่อนที่มันจะได้ยินเสียงเคาะเนี่ย มันได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้มาก่อนครับ เป็นเสียงผู้หญิงโหยหวนออกมา ร้องแบบร้องเบาๆแต่ได้ยินเพียงแค่สองคนครับเพื่อนสองคนเนี่ยได้ยิน แต่คนอื่นๆเนี่ยไม่ได้ยินเลยครับมันทำให้สองคนนี้เนี่ยรู้สึกขนลุกอีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยเปิดเจอข่าวเมื่อคืนก็เลยเล่าให้เพื่อนฟังครับว่าเนี่ย เสียงที่มึงได้ยินเนี่ยกูรู้เลยว่าเป็นเสียงของใครเขาเองเนี่ยก็อ่านข่าวนี้ให้เพื่อนฟังครับว่ามันเคยมีคนฆ่าตัวตายบนนี้ ยิ่งเฮี้ยนเลยครับเพื่อนตอนนั้นเนี่ยพากันขนลุกหมดเลยครับไม่คิดว่าการขึ้นไปบนจุดชมวิวแห่งนั้นตอนกลางคืน จะทำให้พวกเขานั้นเจอกับเรื่องราวสยองขวัญนี้ได้ ต้องบอกเลยครับว่าจุดชมวิวนี้เนี่ยกลางค่ำกลางคืนถ้าเป็นไปได้ครับอย่าขึ้นไปเป็นอันขาดไม่ใช่เพียงแต่เรื่องราวของคุณรอนนะครับที่พบเจออะไรแปลกๆนี่ขนาดว่าทุกคนเนี่ยไม่ได้เห็นเป็นผู้หญิงคนนั้นออกมายืนแบบต่อหน้าต่อตานะครับยังขนลุกกันขนาดนี้ ถ้าดันไปพบเจอกับดวงวิญญาณผู้หญิงคนนั้นแบบจะๆ จะน่ากลัวขนาดไหน ลองคิดนะครับว่าถ้าคุณได้ขึ้นไปจุดชมวิวแห่งนี้ตอนกลางคืนแล้วตรงตรงนั้นเนี่ยมืดสนิท มันจะน่ากลัวขนาดไหน นี่ขนาดผมเล่าไปผมยังขนลุกเลยครับใครจะไปคิดล่ะครับว่าจะได้พบเจอเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นบนจุดชมวิวนั้น จุดชมวิวแห่งนี้เนี่ยผมจะขอใบ้ให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่าถ้าคุณจะขึ้นไปได้เนี่ยคุณจะต้องผ่านสี่แยกสี่แยกหนึ่งครับยังไงแล้วนะครับกลางค่ำกลางคืนเนี่ยก็อย่าขี่ขึ้นไปบนนั้นจะดีกว่าเพราะว่าตอนกลางคืนนั้น มันน่ากลัวเกินกว่าที่จะขี่ขึ้นไปเล่นอะไรอยู่บนนั้นตอนกลางคืนเรื่องราวความสยองขวัญในวันนี้ครับเป็นเหตุการณ์สยองขวัญที่เกิดขึ้นกับผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งที่เขานั้นนับถือศาสนาอิสลามครับ และปรากฏว่าเขาต้องไปพบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญ ที่ปัจจุบันนี้ครับมันเกิดขึ้นมานานแล้วหลายสิบปีทุกๆวันนี้ยังไม่สามารถหาคำตอบได้เลยครับว่า วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเขาถึงต้องโดนดวงวิญญาณตามมาหลอกหลอน เรื่องราวต่อไปนี้จะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆครับ โดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ของผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งชื่อว่าคุณบอลครับคุณบอลเนี่ยอาศัยอยู่ที่จังหวัดตรังครับเขาเนี่ยเล่าให้ฟังครับว่าเรื่องราวความสยองขวัญที่โดนดวงวิญญาณตามมาหลอกหลอนเนี่ยต้องพาทุกคนย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเขาเรียนอยู่ชั้นประถมเลยแหละครับเพราะว่ามันมีอยู่เหตุการณ์หนึ่งเรียกได้ว่าเป็นเหตุการณ์จุดเริ่มต้นครับทำให้เขานั้นโดนดวงวิญญาณดวงหนึ่งตามหลอกหลอนมา คุณบอลเล่าให้ฟังครับว่าวันนั้นเนี่ยก็คือไปเรียนตามปกตินี่แหละครับหลังจากที่เรียนเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านก็อาบน้ำอาบท่าครับนั่งดูทีวีกับพ่อกับแม่ ในสมัยนั้นเนี่ยนั่งดูละครทีวีกันมันไม่มีอินเทอร์เน็ตเหมือนในสมัยนี้หรอกครับยุคนั้นเนี่ยละครทีวีถือว่าดีที่สุดแล้วในระหว่างที่กำลังนั่งดูละครไปกับพ่อแม่นี้ครับ อยู่ดีๆ มันก็เกิดอุบัติเหตุมีรถสิบล้อครับบวกเข้ากับรถยนต์ซึ่งในตอนนั้นเวลาประมาณสามทุ่มครับ พ่อแม่คุณบอล ก็พากันออกไปดูครับว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนี้เนี่ยมันเป็นอย่างไรเพราะว่าตอนที่รถชนกันครับเสียงเนี่ยดังสนั่นจนทุกคนในบ้านตกใจกันหมด ก็พากันรีบเปิดประตูบ้านครับออกไปดูตอนนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งตามพ่อกับแม่ไปครับอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นอุบัติเหตุที่ค่อนข้างที่จะรุนแรงมากตอนนั้นคนในหมู่บ้านครับทุกครัวเรือนพากันออกมาดูกันหมดครับ ด้วยความที่ว่าบ้านของคุณบอลเนี่ยเป็นบ้านที่ติดกับถนน แล้วชาวบ้านคนอื่นๆในละแวกนั้นเนี่ยก็พากันออกมาดูเหมือนกัน ตอนที่ออกมาครับสิ่งแรกที่เขาเห็นนั่นก็คือ ศพครับ นั่นก็คือศพของผู้ประสบอุบัติเหตุนั่นเอง เห็นชัดเลยครับว่ามีคนเนี่ยนอนอยู่ตรงหน้าบ้านเขา ศพของผู้ตายคนนี้ครับนอนอยู่ที่ใต้ต้นมะละกอ ถัดไปอีกไม่ไกลครับคนที่สอง นอนอยู่ตรงถนนครับตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหน้าบ้านของคุณอาที่อยู่ใกล้ๆกัน ซึ่งคุณบอลเองครับก็เดินดูเดินเข้าไปดูใกล้ๆแล้วเขาบอกว่าเขาค่อนข้างที่จะกลัวมากครับทั้งเสียวทั้งสยองขวัญ จู่ๆมันมีคนมานอนตายอยู่ตรงท้องถนนหน้าบ้านนี้ มันไม่ใช่ภาพที่ทุกๆวันเห็นกันได้ง่ายครับเขาเห็นหัวของผู้เสียชีวิตที่มีสมองไหลออกมาเลือดเนี่ยไหลนองเต็มพื้นถนน ศพแต่ละศพเนี่ยคืออุจจาระทั้งนั้นเลยครับเรียกได้ว่าเป็นศพที่ตายแบบตายโหงเลยแหละครับ พอได้เห็นศพที่สองเท่านั้นแหละครับเขาก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านทันที รีบเปิดประตูเข้ามาในบ้านเลยครับด้วยความที่ว่าตอนนั้นเนี่ยกลัวมากครับพอได้เห็นสองศพนี้ในระหว่างทางกลับบ้านนี้ครับปรากฏว่าคุณบอลนั้นไปเจออีกคนหนึ่งครับเป็นศพที่สามกระเด็นเข้ามาในพื้นที่ของบ้านเขาครับเรียกได้ว่าพอได้เห็นศพที่สามเนี่ย ก็ช็อกเลยแหละครับ เพราะว่าคนที่สามนี้เนี่ยเหมือนกับว่าจะนอนตายอยู่บริเวณต้นตะไคร้ที่แม่ปลูกเอาไว้ครับตอนนั้นเนี่ยคนมุงกันเยอะมากเลยครับเรียกว่าเป็นไทยมุงกันเลยแต่ระหว่างที่คนกำลังมุงกันเยอะๆนี่แหละครับไม่เห็นรถของคู่กรณีเลยนะครับที่เป็นรถสิบล้อไม่รู้ว่าเสียชีวิตหรือเปล่าคนขับแต่ว่าน่าจะไม่ครับจุดตรงนั้นเนี่ยเห็นเพียงแต่รถเก๋งครับ เป็นรถเก๋งคันหนึ่งที่สภาพยับเยิน รถสิบล้อเนี่ยไปไหนก็ไม่รู้ครับไม่มีใครจำทะเบียนได้ด้วยสาเหตุที่รู้ว่าเป็นรถสิบล้อชนก็เพราะว่าก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุครับเขาได้ยินเสียงแตรดังมาก่อนครับปีนแล้วก็ตุ้มเลย ทำให้คนละแวกนั้นเนี่ยเลยรู้ครับว่าสาเหตุที่รถคันนี้โดนชนเนี่ยน่าจะเป็นรถสิบล้อเพราะว่าสภาพเนี่ยมันหนักมันหนักเกินกว่าที่จะเป็นรถเก๋งชนกันหรือมอเตอร์ไซค์ชนกับรถเก๋งนั่นเอง ซึ่งในระหว่างนั้นครับตัวของเขาเองเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปยืนอยู่กับพ่อกับแม่ครับชาวบ้านก็ยืนมุงกันเต็มไปหมดก็ได้เห็นครับว่าคนแถวนั้นเนี่ยเขาเอากระสอบไปปิดศพคนที่สองที่นอนตายอยู่ข้างถนนรวมไปถึงคนที่สามนี่แหละครับที่นอนตายตรงใต้ต้นตะไคร้เนี่ยชาวบ้านก็พากันยกครับมารวมกับศพที่สองที่อยู่ตรงข้างถนนแล้วก็เอากระสอบนี่แหละครับมาปิดเอาไว้ไม่ให้คนที่อยู่ในแวกนั้นเนี่ยเห็นภาพอุจจาตา ในระหว่างนั้นเนี่ยเขาก็เดินกลับมานั่งอยู่หน้าบ้านตัวเองครับมันจะมีเก้าอี้ม้าหินอ่อนเนี่ยตั้งอยู่พ่อกับแม่เนี่ยเป็นคนจูงเขาเดินมานั่งตรงนี้เพราะว่าตรงนั้นคนเยอะมากครับอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะร้ายแรง ในระหว่างที่กำลังนั่งอยู่กับพ่อกับแม่ที่หน้าบ้านนี่แหละครับก็ได้คุยกันว่าอุบัติเหตุครั้งนี้เนี่ยมันร้ายแรงเกินเนาะไม่คิดเลยว่าจะมีคนมาตายอยู่หน้าบ้านเราเกลื่อนเต็มไปหมดเลย ซึ่งในตอนระหว่างที่คุยกับพ่อกับแม่อยู่นั้นครับ ปรากฏว่าก็หันไปเห็นครับว่ามันมีญาติของผู้ตายคนหนึ่งครับเป็นศพแรกที่เห็นว่านอนตายใต้ต้นมะละกอเนี่ยซึ่งญาติของคนนั้นครับเขานั่งร้องห่มร้องไห้แล้วก็โอบกอดผู้ตายคนนั้นเนี่ยเอาไว้ซึ่งผู้ตายคนนี้ที่ตายอยู่ใต้ต้นมะละกอหน้าบ้านเขาเนี่ยเขายังคงจดจำใบหน้าแล้วก็ลักษณะท่าทางของเธอได้อย่างชัดเจนเลยครับศพที่เขาเห็นคนแรกเนี่ยเป็นศพของผู้หญิงสภาพคือเลือดเต็มหน้าผมยาวผิวขาวเสื้อผ้าเนี่ยเปื้อนด้วยเลือดเต็มไปหมดเลยครับหลังจากนั้นไม่นานมูลนิธิก็มาครับเปิดเสียงไซเรนไฟวิบวับวิบวับเนี่ยดังมาแต่ไกล พอเขาได้เห็นก็สงสารมากครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอกครับจนเวลาผ่านไปประมาณเกือบจะสี่ทุ่มครับทุกคนเนี่ยเริ่มทยอยกลับบ้านกันหมดแล้วเพราะว่ามูลนิธิเนี่ยเขาเก็บศพทำพิธีเช็ดล้างอะไรพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยจนสะอาดเอี่ยมเรียบร้อยทุกอย่างทุกคนพอหลังจากจบเหตุการณ์นี้ครับก็พากันค่อยๆทยอยกลับบ้านตัวเองกันไปหมดบางกลุ่มเนี่ยยังจับกลุ่มคุยกันอยู่ตรงถนนครับว่าโอ้โหเหตุการณ์นี้มันร้ายแรงเนาะนี่ไม่ได้เกิดแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งซึ่งย้อนกลับไปหลายสิบปีแล้วครับพ่อเคยเล่าให้ฟังว่ามันเคยเกิดแบบนี้อยู่ครั้งหนึ่งแล้วแต่ว่าครั้งนั้นเนี่ยมันไม่ได้แรงเท่ากับครั้งนี้เลยหลังจากเหตุการณ์สงบทุกอย่างครับ มันก็ค่อนข้างที่จะเงียบเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยต่างแยกย้ายกลับเข้าบ้านนอนกันบ้านใครบ้านมัน พ่อกับแม่เขาเนี่ยก็พากันเดินเข้ามาในบ้านครับจูงมือเขาเข้ามาในบ้านด้วยกัน ประตูหน้าบ้านของเขาเนี่ยไม่ได้ปิดเอาไว้หรอกครับเพราะว่าเดี๋ยวช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่จะลุกออกไปกรีดยาง ก็เลยไม่ได้ปิดประตูเอาไว้ครับเขาเองเนี่ยก็ขึ้นนอน จำได้ดีเลยว่าตอนที่นอนเนี่ยค่ำคืนนี้ครับหลังจากที่เกิดเหตุไปหมาดๆเนี่ย เขานอนอยู่คนเดียวในห้องเลยครับ และเวลาพ่อกับแม่จะไปกรีดยางเวลาตีหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่ก็มักจะมาปลุกเขาครับให้ไปใส่กรหน้าบ้าน แต่ในคืนนั้นแหละครับคืนที่เกิดอุบัติเหตุเนี่ยเขานอนอยู่ในบ้านคนเดียวในระหว่างที่นอนอยู่นี้ ไม่รู้ว่ากี่โมงแล้วครับนอนนอนอยู่ เหมือนกับรู้สึกว่าตัวเองนั้น จะไม่สามารถขยับเนื้อขยับตัวได้ครับ มันมีเสียงครับเป็นเสียงร้องไห้เนี่ยดังมาจากตรงปลายเท้าเขาเสียงเสียงนี้เป็นเสียงสะอื้นครับเสียงสะอื้นของผู้หญิงคนหนึ่ง ทำให้เขานั้นเนี่ยต้องค่อยๆตื่นขึ้นมา แต่พอลืมตาตื่นขึ้นมาเท่านั้นแหละครับ ความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันไม่สามารถที่จะขยับตัวได้เนี่ยพอลืมตามาถึงได้รู้ครับ มันมีผู้หญิงคนหนึ่ง ผมยาว เลือดเต็มหน้า นั่งอยู่บนตัวเขาครับ แล้วผู้หญิงคนนี้เนี่ยก็บีบคอเขาจนเขาเนี่ยต้องตะโกนไปครับว่าป้ามาป้ามาช่วยผมด้วยป้ามาช่วยผมด้วยผีบีบคอแต่เสียงที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับจะไม่มีใครได้ยินครับแน่นอนว่าคนข้างบ้านเนี่ยตัดทิ้งไปเลยไม่ได้ยินอย่างแน่นอนในจังหวะที่ผู้หญิงคนนั้นกำลังบีบคอเขานี่แหละครับแล้วเธอก็ไม่ยอมปล่อยด้วยเขาก็เลยเอามือครับผลักผู้หญิงคนนี้พอสัมผัสตัวผู้หญิงคนนั้นได้เนี่ยรู้สึกเลยว่าเนื้อตัวผู้หญิงคนนี้เนี่ยเย็นเฉียบแล้วเนื้อผู้หญิงคนนี้เนี่ยยุ่ยเหมือนแทบจะติดมือออกมาเลยเขาเองเนี่ยนึกคำสอนของพ่อกับแม่ได้ครับว่าถ้าเจอพวกวิญญาณร้ายหรืออสุรกายหรืออะไรเนี่ยให้ท่องซูเราะห์อันอิคลาสซึ่งเขาเองเนี่ยก็ท่องไปจนคำสุดท้ายครับค่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆผีตนนั้นเนี่ยก็ค่อยๆลุกขึ้นแล้วก็ค่อยๆถอยหลังถอยหลังออกไปทางประตูทางเข้าครับซึ่งในตอนนั้นเนี่ยพอได้สติก็รีบลุกเปิดไฟในห้องเขาบอกว่ามันเป็นการท่องดูอานที่เหนื่อยมากครับลองนึกสภาพนะครับถ้ามีคนบีบคอคนอยู่แล้วคุณก็ค่อยๆท่องคาถาเนี่ยถ้าเปรียบเป็นศาสนาพุทธเราเนี่ยคือท่องคาถาแบบอ่าอิติปิโสเงี้ยถ้ามีคนมาบีบคอเราเนี่ยเราจะไม่สามารถท่องจนจบแบบราบรื่นได้อย่างแน่นอนคุณบอลเองก็เช่นเดียวกันครับเขาบอกว่าตอนที่เขาท่องดูอานนี้เนี่ย คือไม่สามารถท่องได้อย่างแบบราบรื่นเลยท่องแบบทีละคำทีละคำไปอย่างช้าๆช้าๆแต่สุดท้ายเนี่ยก็หลุดออกมาได้พอหลังจากที่หลุดมาเนี่ยก็เปิดไฟทั้งห้องเลยครับแต่ก็ไม่กล้ากลับมานอนห้องตัวเองแล้วคืนนี้เนี่ยหนีไปนอนห้องพ่อกับแม่ครับหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้รู้แต่ว่าตอนตีหนึ่งเนี่ยพ่อกับแม่ครับปลุกให้ไปล็อกประตูเขานั้นบอกพ่อกับแม่ครับว่าไม่เอาไม่ลุกเด็ดขาดพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเอากุญแจไปก็ได้ หลังจากนั้นก็หลับไปครับหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้จนกระทั่งได้ยินเสียงแม่เรียกอยู่หน้าบ้านครับดูเวลาตอนนี้เนี่ยเช้าแล้วเขาก็เลยเปิดหน้าต่างออกไปถามแม่ครับว่าแม่มีอะไรเรียกทำไมไม่เข้าไม่เข้าบ้าน แม่ก็บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยแม่ออกมาแม่ล็อกข้างในแม่คิดว่าพ่อกุญแจไปแต่ปรากฏว่าพ่อไม่ได้หยิบกุญแจไปด้วยเขาเองก็ต้องลงไปเปิดประตูบ้านให้แม่ครับพอเช้ามาตอนที่ลงมาเปิดประตูให้แม่เนี่ยครับตัดสินใจว่าจะขอเดินไปดูรอบๆบริเวณที่เกิดอุบัติเหตุครั้งนั้นเมื่อคืนนี้หน่อย ก็เดินไปดูครับเช้ามามันสว่างก็เลยไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ เดินไปดูตำแหน่งที่ตรงใต้ต้นมะละกอตรงถนน ตรงต้นตะไคร้ที่แม่ปลูกปรากฏว่าพวกคราบเลือด สมองน้ำเหลืองอะไรเนี่ย มันยังคงทิ้งร่องรอยเอาไว้อยู่ตรงนั้นครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยขนลุกมากๆกับสิ่งที่ได้เห็นและไม่คิดเลยครับว่าในคืนนั้นหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย เขาจะโดนผีอำได้ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมานานแล้วครับจนมาถึงทุกวันนี้เนี่ยปัจจุบันคุณบอล อายุสามสิบสามปีแล้วครับเรื่องราวในค่ำคืนนั้นมันยังคงติดอยู่ในหัวเขาจนถึงทุกวันนี้เขาเนี่ยไม่รู้เลยครับว่าเขาเองเนี่ยไปทำอะไรให้ผู้หญิงคนนั้นโกรธหรือไปทำอะไรไม่ดีกับเขาสิ่งที่ผมเล่าให้กับทุกคนได้รับฟังนี้ครับคุณบอลเนี่ยขอยืนยันเลยครับว่าเขาเองเนี่ยตอนที่เกิดอุบัติเหตุนั้น เพียงแค่ยืนมองเฉยๆ คือมองดูแล้วก็รู้สึกสงสารแล้วก็เวทนากับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแต่เขาดันเผลอไปจำหน้าของผู้หญิงคนนั้นครับคือศพแรกที่นอนใต้ต้นมะละกอเนี่ยจำได้อย่างชัดเจน สภาพใบหน้ามีเลือดไหลออกมาตรงไหนอะไรยังไงเลือดไหลออกมาทางจมูกทางปากใบหน้าเละผู้หญิงคนนี้หน้าตาแบบไหนดันเผลอไปจดจำผู้หญิงคนนี้ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดเรื่องราวสยองขวัญขึ้นกับตัวเขาเลย หลังจากเหตุการณ์ในค่ำคืนนั้น ทุกวันนี้ครับ เขาก็ยังคงคิดอยู่ว่า ทำไม คนมาดูตั้งเยอะแยะทำไมผู้หญิงคนนั้น ต้องเลือกเขาให้เป็นคนที่โชคร้ายที่สุดในคืนนั้น ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาบีบคอเขาจนคิดดูนะครับว่าเขาไม่สามารถมาท่องดูอานได้เลยง่ายๆเลยครับบอกเลยว่าแต่ละคำเนี่ยกว่าจะออกจากปากได้พูดแบบพูดช้ามากๆถ้าทุกคนนึกไม่ออกครับก็อย่างที่ผมบอกไปลองมือบีบคอตัวเองแล้วพูดอะไรสักอย่างดูสิครับจะรู้ว่ามันน่ากลัวขนาดไหนคุณบอลเนี่ยบอกว่าทุกวันนี้ครับ ใบหน้า ลักษณะท่าทางอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นหน้าบ้านเวลาออกจากบ้านไปเนี่ยมันจะทำให้เขานึกย้อนกลับไปถึงเหตุการณ์ที่ว่าโดนผีผู้หญิงคนนั้นเนี่ยหลอก แต่หลังจากวันนั้นครับที่เขาเนี่ยท่องดูอานไล่ผู้หญิงคนนั้นไปเนี่ย ก็ไม่ได้เจอนะครับก็คือไม่ได้เจอว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยมาหลอกหลอนอะไรแล้วแต่มันยังเป็นข้อสงสัยเหมือนที่ผมเล่าให้ฟังนี่แหละครับว่าทำไมคนเยอะแยะต้องมาตามเขาด้วยหลายๆคนอาจจะสงสัยหรืองงครับว่าดูอานคืออะไรถ้าเปรียบเสมือนศาสนาเราเนี่ยดูอานก็อาจจะเป็นคล้ายๆกับคาถาที่เอาไว้ไล่พวกสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ชั่วร้ายแน่นอนครับว่าทางศาสนาอิสลามเนี่ยเรื่องราวเกี่ยวกับพวกวิญญาณหรือผีเนี่ยมันอาจจะไม่มีแต่ว่าเหตุการณ์อะไรประมาณนี้เนี่ยทางศาสนาอิสลามเนี่ยครับเขาจะมองว่านี่คือยินครับ ยินเนี่ยมีทั้งยินดีแล้วก็ยินร้าย ยินร้ายเนี่ยมันสามารถที่จะแปลงกายได้ครับมันสามารถที่จะแปลงกายไปเป็นคนนู้นคนนี้คนที่รู้จักก็ไม่แน่นะครับว่ายินตัวนี้เนี่ยมันอาจจะอาศัยช่วงจังหวะนี้แหละครับ แปลงกายมาเป็นผู้หญิงคนนั้นคนที่คุณบอลนั้นเห็น เพื่อที่จะมาเอาชีวิตคุณบอลนั่นเอง ยังไงแล้วนะครับเรื่องราวเรื่องนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับว่าจะต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆโดยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนี้ครับมันเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริงๆที่จังหวัดตรังแต่ผมขออนุญาตที่จะไม่ระบุอำเภอให้ฟังนะครับเพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยคนที่อยู่ละแวกบ้านเขาเนี่ยจะรู้กันดีครับว่าอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยมันร้ายแรงขนาดไหนพอได้ฟังเรื่องราวของคุณบอลเล่าเกี่ยวกับอุบัติเหตุหน้าบ้านของตัวเองแล้วเนี่ยมันก็ทำให้ผมนั้นนึกย้อนไปถึงเรื่องราวที่ผมเคยเล่าให้ฟังในช่วงของหลอนตามสั่งครับที่ผมเคยเล่าให้ฟังที่จังหวัดชัยนาทครับน่าจะเป็นหลอนตามสั่ง อี พี ที่ เก้า สิบแปด ชื่อคลิปว่าบ้านติดแยกอาถรรพ์จังหวัดชัยนาทหนูเห็นศพกระเด็นเข้าบ้านประจำเรื่องราวเรื่องนี้คล้ายกับคุณบอลพอสมควรครับที่อุบัติเหตุเนี่ยเกิดขึ้นแล้วปรากฏว่าศพของผู้เสียชีวิตศพของเกิดอุบัติเหตุในครั้งนั้นเนี่ยกระเด็นเข้ามาในบ้านแล้วก็เจอเรื่องราวหลอนๆเกิดขึ้นในพื้นที่ของบ้านตัวเองยังไงแล้วนะครับถ้าฟังคลิปนี้จบเนี่ยก็ลองย้อนกลับไปฟังอีกคลิปหนึ่งนะครับหลอนตามสั่ง อี พี ที่เก้าสิบแปดเรื่องราวมันจะคล้ายๆกันครับผมต้องขอบอกเลยครับว่าบ้านใครที่ติดถนนหรือติดกับแยกอะไรแบบนี้เนี่ยแล้วเจอเรื่องอะไรแปลกๆเนี่ยคุณสามารถส่งเรื่องราวของคุณมาได้ที่ Facebook Fanpage nuenglc เลยนะครับถ้าคุณเจอเรื่องหลอนๆเรื่องที่คุณคิดว่าในชีวิตนี้เนี่ยน่ากลัวที่สุดกับการได้พบเห็นวิญญาณหรือพบเห็นผีส่งมาได้ครับผมยังรออ่านเรื่องราวของทุกๆคนอยู่ยังไงแล้วนะครับในค่ำคืนนี้ก่อนจากกันไปต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีครับกองสลากพัด ลอตเตอรี่ออนไลน์ต้องกองสลากพัดโอนไว จ่ายเต็ม สำหรับในค่ำคืนนี้ก็ขอทุกคนนั้นนอนหลับฝันดีนะครับถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญ เราคือพวกเดียวกันครับสวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.